สวัสดีครับ ผมนายสุปัญญา ขำแป้งครับม หก สองเลขที่ สิบ ครับ ผมจะมานำเสนอเรื่อง Wikipedia ครับผม เชิญตามมาดูได้เลยครับ
ครับ
ครับผม Wikipedia นะครับ ผมจะแบ่งหัวข้อให้เข้าใจครับ หัวข้อที่หนึ่งก็คือ Wikipedia คืออะไรนะครับ Wikipedia ก็คือ สารานุกรมหลายภาษา มีมากกว่า สองร้อยห้าสิบ ภาษานะครับ บนอินเทอร์เน็ต ซึ่งทำให้เป็นสารานุกรมออนไลน์ที่ได้รับการแก้ไขข้อมูล และปรับปรุงเนื้อหาจากอาสาสมัครหลากหลายคนทั่วโลกผ่าน MediaWiki นะครับ หัวข้อต่อไปนะครับ ประโยชน์ของ Wikipedia ครับ ประโยชน์ของเจ้า Wikipedia ตัวนี้นะครับ ก็คือทำหน้าที่เป็นเนื้อหาข้อมูลออนไลน์บนอินเทอร์เน็ตนะครับ โดยได้รับการยอมรับจากสื่อมวลชน และผู้เชี่ยวชาญต่างๆ เนื่องจากเป็นข้อมูลเสรีที่สามารถนำไปใช้ได้รวมถึงเสรีในการแก้ไขข้อมูล และนโยบายความเป็นกลางจากทุกฝ่ายที่เขียนสารานุกรม แต่ถึงยังไงก็ยังมีพวกไม่หวังดีนะครับ มือบอนเข้าไปแก้ไขข้อมูลทำให้เนื้อหาเสียหาย แต่ก็มีสมาชิกเข้าไปแก้ไขข้อมูลอยู่ตลอดเวลาทำให้ข้อมูลมีความถูกต้องมากขึ้นครับ ข้อที่สามนะครับ ที่มาของ Wikipedia Wikipedia นะครับ เริ่มต้นเมื่อ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ โดยเริ่มจากสารานุกรมมนูพีเดียที่ทำโดยผู้เชี่ยวชาญหลากหลายวิชา และดำเนินงานโดยมูลนิธิ Wikipedia ซึ่งก่อตั้งโดยจิมมี่เวลส์และแลงรี่แซงเจิล Wikipedia มีมากกว่า สองร้อยห้าสิบ ภาษา และบทความมากกว่าถึง ถึงนะครับ เน้นนะครับ เก้า ล้านบทความนะครับ Wikipedia มีฐานข้อมูลตั้งอยู่ที่รัฐฟลอริดา อัมสเตอร์ดัม กรุงโซล แต่ที่สำคัญนะครับ เป็นฐานข้อมูลหลักคือรัฐฟลอริดาอยู่ที่สหรัฐอเมริกานะครับ ครับ ต่อไปเราจะบอกวิธีการใช้งานแบบง่ายๆในการใช้ Wikipedia นะครับ วิธีการขั้นตอนในการใช้ก็ง่ายนิดเดียวครับผม เพียงแค่คลิกไปที่ Internet Explorer ครับ หรือจะใช้เป็น Firefox ก็ได้ครับ และพิมพ์ Search ไปที่ Google นะครับ ครับผมพอ search ที่หน้าแล้วเราก็กด ที่ค้นหานะครับ แล้วก็พิมพ์ไปว่าสมมตินะครับ ผมจะหาข้อมูลต่างๆ ผมก็พิมพ์ข้อมูลที่จะหาเข้าไปนะครับ แล้วลงท้ายข้างหลังด้วยคำว่า Wikipedia นะครับ แล้วกด enter นะครับ นะครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นลิงก์แรกนะครับ กดเข้าไปครับ นี่ครับ ก็จะเป็นหน้าเพจของวิกิเจ้า Wikipedia ตัวนี้ครับ มันก็จะมีข้อมูลต่างๆ และก็บอกถึงแหล่งอ้างอิงต่างๆ ของผู้คนที่เข้ามา แก้ไขและมีข้อมูลทุกอย่างอย่างครบถ้วนครับทำให้เราสามารถเชื่อมั่นได้ว่าข้อมูลนี้ถูกต้องครับ นี่นะครับเป็นการใช้ Wikipedia แบบง่ายๆครับ ครับ ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ